คดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในคอนโดมิเนียมเมืองนนทบุรีได้สร้างความสะเทือนใจในสังคมโดยคนร้ายซึ่งปลอมตัวเป็นชาวฮ่องกงและใช้ภาษาอังกฤษเข้าพักในห้องพักและฆ่านายไพศาลหรือโต๊สทองอ่อนอายุ ห้าสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นพ่อค้าออนไลน์จนหลังจากเวลาผ่านไปหลายยอวันแล้วเมื่อคนในคอนโดมิเนียมเริ่มรับฟังกลิ่นเหม็นเน่าโชยที่มาจากห้องของเขาจึงเปิดพบเป็นเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นซึ่งตำรวจได้เข้ามาสืบสวนอย่างเต็มที่ ตามความเสี่ยงและก้าวร้าวของเหตุการณ์นี้ตำรวจได้ทำการสืบค้นตำแหน่งของคนร้ายซึ่งถูกจับภาพด้วยกล้องวงจรปิดมันจึงช่วยให้พวกเขาสามารถติดตามและเฝ้าดูกิจกรรมของเขาได้โดยสุดท้ายพวกเขาพบว่าคนร้ายได้ออกจากพื้นที่และเดินทางมาถึงเมืองพัทยาซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการสืบสวนที่อย่างเต็มที่ ผ่านการสืบสวนและการทำงานร่วมกันระหว่างตำรวจจากทั้งสองจังหวัดพวกเขาได้สามารถติดตามและเข้าถึงคนร้ายได้โดยการสื่อสารกับคนขับแท็กซี่ที่รับคนร้ายไปส่งต่อซึ่งได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับท่านเป็นนภาษาอังกฤษและยังได้รับเงินสดเป็นตัง สี่พัน บาทโดยไม่มีความรู้สึกของการลวงหลอกหรืออาการผิดปกติใดๆจึงเป็นหลักฐานที่ชัดเจนในการตามจับคนร้าย ทั้งนี้ความเสี่ยงในการเกิดเหตุการณ์อันน่าขนลุกนี้เป็นสิ่งที่สร้างความกังวลใจในสังคมและการทำงานร่วมกันของตำรวจจากทั้งสองจังหวัดได้ส่งผลให้สามารถจับกุมคนร้ายได้ทำให้เป็นเครื่องมือสำคัญในการยุติธรรมและให้ความยุติธรรมให้แก่คนร้ายที่ก่อเหตุ เหตุการณ์นี้ยังเป็นการเตือนภัยที่ชัดเจนเกี่ยวกับความสำคัญของความระมัดระวังและการรักษาความปลอดภัยของตัวเอง โดยไม่ว่าจะเป็นการใช้บริการสาธารณะหรือการเดินทางการระวังความเสี่ยงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราปกป้องตัวเองและคนรอบข้างได้อย่างเหมาะสม